ดัดผมถาวรได้ แล้วหลังจากที่ดัดแล้วก็ผมไม่ได้เสียเลยนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะจริงๆมันไม่ได้ใช้แค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันใช้ตั้งแต่เราไปทำผมไปทำทรีทเมนต์ที่ร้านหนึ่งแล้วก็ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเพจหลักสี่รีวิวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Favorite ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มาช้านิดหน่อยแต่มานะคะ ก็จะรวมหมดเลยค่ะ ตั้งแต่หน้าแล้วก็ตัวด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะไม่ได้มีปัญหาสิวผิวแพ้ง่ายแค่ที่หน้านะคะ ช่วงอกและหลังก็เป็นสิวง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นตัวโลชั่นอะไรที่มีน้ำหอมมากๆนะคะ หรือว่าตัวครีมอาบน้ำอะไรที่มีน้ำหอมมากๆ ก็จะใช้ไม่ได้เลยเหมือนกันค่ะ ก็จะทำให้สิวขึ้นที่อกที่หลังเช่นเดียวกัน ปัจจุบันใช้อะไรเพื่อแก้ปัญหานี้อยู่เนาะ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทราบกันค่ะ ตัวแรกที่จะพูดถึงก็คือเป็นตัวที่ใช้ ล้างหน้าเป็นสิ่งแรกหลังจากที่เราแต่งหน้าเนาะ จริงๆปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่ได้เป็นปีที่เราแต่งหน้าหนักมาก เพราะเป็นปีที่เราส่วนใหญ่ work from home แต่ว่าเราก็ยังคงทาครีมกันแดด แล้วก็ทาแป้งแต่งหน้านะคะ นิดหน่อยปัดแก้มเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่นะคะ เวลาที่มีประชุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเคลียร์หน้าด้วยตัวแรกคือตัวนี้นะคะ การ์นิเย่ตัวฝาสีฟ้า ตัวนี้ การ์นิเย่ Micellar Cleansing Water for Oily Acne Prone Skin นะคะ ตัวนี้ก็คือฝาสีฟ้าเนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีผิวหน้ามันนะคะ ตัวนี้สำหรับส่วนตัวที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะมากก็เคลียร์หน้าสะอาดดีค่ะ ใช้ได้แล้วก็จริงๆใช้มาตั้งหลายปีแล้วแหละตัวนี้เนาะ ถัดมาจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวที่ใช้ล้างหน้าเป็นประจำ PEURRi Acne Cleanser for Sensitive Skin Reduce Cause of Acne pH Balance นะคะ เซเว่น Chemical Free ค่ะ ตัวนี้ก็คือน้องจะเป็นเจลใสๆนะคะ หลังจากล้างหน้าแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้าสะอาดแล้วก็ไม่แห้งตึงค่ะ ตัวนี้คุณสมบัติที่เขาแจ้งก็คือลดสาเหตุของการเกิดสิวด้วยเนาะ ก็ใช้แล้วรู้สึกชอบค่ะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้จะใช้แต่ เจลล้างหน้าของคลินิกรักษาสิวที่หนึ่งค่ะ ใช้มาตลอด แต่พอมีช่วงที่เออมันเริ่มแบบมีสิวเห่อะมีสิวผดแล้วใช้อะไรก็ไม่หายเนอะ แล้วก็ไปอ่านรีวิวเจอว่า สูตรของเจลล้างหน้าตัวนี้พร้อมกับตัวน้องเจลแต้มสิวน่ะค่อนข้างดีคนใช้แล้วชื่นชอบกันเยอะก็เลยหันมาลองใช้ดูหลังจากนั้นก็ติดกับไม่เปลี่ยนไปไหนเลยค่ะต่อมาหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนโลชั่นน้ำตบค่ะ ซึ่งปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโลชั่นน้ำตบหรือมอยเจอไรเซอร์นะคะ เราโดนซิก้าใบบัวบกตกอย่างแรงค่ะ คือเราหนีออกไปจาก ซิก้าใบบัวบกไม่ได้จริงๆเนาะ มันค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของผิวที่เป็นสิวและผิวที่แพ้ง่ายอย่างเราค่ะ เพราะฉะนั้นตัวที่เราใช้ต่อเนื่องมาหลายขวดมากๆนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Ample N นะคะ Centel Calming Shot Ampoule นะคะ ค่ะ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะคะ สีขาวใสๆ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นน้ำสีขาวๆใสๆนะคะ ไม่เชิงว่าเป็นน้ำเลยนะคะ ยังมี texture อยู่แต่ว่าก็คือซึมง่ายซึมไวนะคะ ใช้แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องแพ้ใดๆค่ะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือทางแบรนด์บอกว่าเป็นสารสกัดจากใบบัวบก ลดการอักเสบของผิว สิวและรอยสิว ช่วยฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรง ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ปรับผิวหมองคล้ำให้กระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ก็คือหลังจากใช้แล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่าผิวที่มันแบบเป็นผดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูน้อยลงนะคะ แล้วก็เลยใช้ต่อเนื่องเพราะว่ามันไม่เหนอะไม่หนักหน้าด้วยเนาะ แล้วก็ยังให้ความรู้สึกว่ามีความชุ่มชื่นเหลืออยู่ที่ผิว ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถ้าเป็นตอนเช้าค่ะ อ่า skincare น้อยมากเนอะ ก็จะจบที่ขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็ทาเจลแต้มสิวอะไรไป แล้วก็เริ่มแต่งหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ ก็ยังเป็น Cica อยู่นะคะ เป็น Cica Soothing Moisture Gel นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ Madagascar Cica บวก Aloe Vera Extract เก้าสิบเก้าจุดห้า นะคะ Anti Pollution พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ ของมิสุมิค่ะ ตัวนี้จะหมดแล้วนะคะ เป็นเจลใสๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเจลใสแบบนี้เลยทาแล้วแบบมันสบายแล้วก็เย็นหน้ามากนะคะ ชอบ ถ้าเกิดว่า อ่า จะให้แบบฟินสุดๆก็คือเอาเจลตัวนี้แช่ตู้เย็นเนาะ แล้วหลังจากทำงานกลับมาเหนื่อยๆอะค่ะ ล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วก็ทาเข้าไปมันจะเย็นสดชื่นมาก เพราะว่ามีส่วนผสมของอะโลเวล่าด้วย ตัวนี้ก็ไม่ทำให้เกิดการแพ้ใดๆนะคะ สำหรับตัวเต้ยชอบมากนะคะ ตอนกลางคืนก็จะใช้น้องตัวนี้ร่วมเข้าไปด้วยนะคะ กับรูทีนค่ะ ต่อมาหลังจากทาน้ำตบมอยเจอไรเซอร์เสร็จแล้วค่ะ ตัวที่เป็น favorite อีกตัวหนึ่งซึ่งใช้ต่อเนื่องมาหลายปีก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเจลแต้มสิวนะคะ PEURRi Anti Gel Acne for Sensitive Skin ค่ะ Acne and Pore Minimizer นะคะ ตัวนี้ก็คือใช้มาหลายหลอดแล้วนะคะ แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังเป็น Favorite อยู่ ยังเปลี่ยนใจไปจากตัวนี้ไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ก็คือถ้าแต้มสิวที่เป็นสิวผดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้สิวเนี่ยแห้งลงได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสิวอักเสบก็อาจจะยังใช้ตัวนี้ไม่ได้ผลเนาะ ก็จะใช้เป็นตัวเชอที่แนะนำไว้ แต่เชอเนี่ยเพิ่งเจอกันก็เลยยังไม่ได้เอามาลง Favorite นะคะ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ยังไงเดี๋ยวอาจจะแนะนำเป็น Favorite ของแต่ละเดือนถัดไปขอลองใช้อีกสักพักหนึ่งก่อนเนาะว่าหลังจากใช้มาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยยังรักษาสิวอักเสบได้หรือเปล่านะคะ ถัดมานะคะมาถึงตัวลดริ้วรอยกันบ้างค่ะ Favorite ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Pelica Plus P Advanced Dragon Blood C and E Scar Gel นะคะ จริงๆตัวนี้เจอกันตอนไตรมาสสามไตรมาสสี่แล้วค่ะ เพราะว่าช่วงต้นปียังเป็นใช้ตัวที่ไม่ใช่ Advanced อยู่ แต่ว่าตัวน้อง Advanced นะคะเขาค่อนข้างจะลบรอยเร็วกว่าตัวธรรมดาเนอะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เจอกันก็คือใช้ตัวนี้มาตลอดยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงค่ะ แต่มีแผนว่า เดือนนี้อาจจะลองทดสอบตัวใหม่ๆดูบ้างนะคะ ใช้ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะมาแชร์กันเพิ่มเติมค่ะ หลังจาก skincare จบแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่โซน makeup แล้วนะคะ makeup ที่เราใช้แล้วดีกับผิวที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายอย่างเราอะค่ะ ก็จริงๆตัวนี้อยู่กันมาหลายปีแล้วก็ยังเป็น ตัวที่ เป็น favorite ของเราอยู่นะคะ ตัวนี้จะเป็น บี บี นะคะ BK Acne บี บี Sunscreen SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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 นะคะ Anti Pollution เอ็น เอฟ นะคะ มาในปริมาณ สามสิบ กรัมค่ะ ตัวนี้จะมีสีเดียวนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นโทนสีผิวแบบ สองสีนิดๆอย่างเราอะค่ะ เป็นผิวกลางๆก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสีเดียวเนี่ยค่อนข้างได้นะคะ แต่ว่าณวันนี้ค่ะ พอเรา work from home มาระยะหนึ่งค่ะ น้อง บี เค เริ่มเข้มเนาะ แต่ว่าใช้เทคนิคการแต่งหน้าช่วยก็ยังพอไปได้อยู่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ สีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้จะเริ่มเข้มกว่าผิวของเต้ยแล้วอย่างที่บอกเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านมานาน work from home มานานสีผิวก็ค่อนข้างขาวขึ้นนะคะ แต่ว่าใช้เทคนิคการแต่งหน้าก็ยังทำให้ผิวแบบไม่ได้ดูหมองมาก ยังชอบตัวนี้ค่อนข้างมากอยู่ เพราะว่า มันเนื้อครีมอะค่ะ ค่อนข้างเกลี่ยง่าย แต่ว่าปกปิดดีมากนะคะ ปกปิดระดับมีเดียมเลยทีเดียวค่ะ ที่บอกว่ามีเดียมเพราะว่าส่วนใหญ่เต้ยอะค่ะ เวลาที่เป็นสิวมันจะเป็นรอยดำนะคะ มันต้องใช้การปกปิดค่อนข้างมากหน่อย แต่ว่าคนที่รอยสิวไม่ได้แบบดำมากอะค่ะ ถือว่าสามารถใช้ตัวนี้เป็น full coverage ได้เลยทีเดียวนะคะ ส่วนตัวก็เลยตัวนี้ค่ะ ยังให้เป็น favorite ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่เนาะ เพราะว่ายังไม่เจอใครที่ ดีในทุกๆด้านตอบโจทย์นะคะ ก็หลังจากลง skincare แล้วค่ะ ลง บี บี ตัวนี้นะคะ ก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ หนึ่งกันแดดได้ปกปิด สามารถแต่งหน้าแล้วก็ไปใช้ชีวิตได้เลยนะคะ ตัวถัดมาค่ะที่เป็น Favorite อยู่ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ BK Acne นะคะ BK Acne Shimmer Matte Powder SPF สามสิบห้า นะคะ ตัวนี้มี สาม สีด้วยกันได้ใช้เบอร์สองนะคะ ค่ะ เป็นสีกลางนะคะ เบอร์สองค่ะ ตัวนี้เนี่ยถามว่า ใช้ทั้งหน้าเลยหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าถ้าทา บี บี แล้วทาตัวนี้มันก็คือแบบจะหนักมากใช่ไหมคะ แต่ว่าจะเห็นเนี่ยค่ะ ที่เรามีรอยสิวอยู่เนาะ เมื่อคลิปที่แล้วตัวนี้ก็จะใช้แต้มปกปิดรอยแค่ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นรอยดำค่ะ มันก็จะแบบปิดเนียนสนิทกริบเลยค่ะ เนาะ อืม มันก็จะทำให้เราแบบมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าจะไม่เห็นแบบ รอยด่างดำนะคะ ตัวนี้ก็เป็น favorite ของเรามาต่อเนื่องหลายปี เพราะว่าเราจะเป็นคนที่มี รอยดำช่วงคางตลอดเวลาเนอะ ก็จะใช้ตัวนี้เพื่อปกปิดรอยตรงนั้นค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นลิปมันค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ที่ใช้อยู่จะเป็น NIVEA Deep Moisture Honey Flavor นะคะ ตัวนี้ก็คือทำให้ปากชุ่มชื่นนะคะ ทาตอนกลางคืนตื่นมาเนี่ย ก็คือปากมีความชุ่มชื่นมาก เพื่อนๆจะสังเกตว่าคลิปแต่งหน้าของเต้ยอะค่ะ จะไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเขาเนี่ยเวลาหลังจากลง skincare แล้วเขาจะทาลิปมัน แล้วก็แต่งหน้าจนเสร็จใช่ไหมคะ แล้วค่อยมาทาอ่าลิปสติกต่างๆ เพื่อให้ปากเขาเนี่ยมีความชุ่มชื่นใช่ไหมคะ แต่เต้ยเองเนี่ยเนื่องจากไม่สามารถที่จะทาลิปมันตั้งแต่ทา skincare ได้ เพราะว่า เป็นคนที่หน้าแพ้ง่ายมากเลยค่ะ ความมันเนี่ยไม่สามารถที่จะแบบไปโดนตรงอื่นได้เลย มันจะทำให้แบบเกิดสิวทันที ถ้าแบบลิปสมมุติว่าเวลาเราแต่งหน้าค่ะ มือเราจะอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมคะ ลิปมันเนี่ยติดมือแล้วก็อาจจะไปแตะโดนตรงอื่นได้จะขึ้นสิวทันทีเลยค่ะ ผิวหน้าเซนซิทีฟขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องแต่งหน้าอย่างอื่นจนเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยทาลิปมัน หลังจากนั้นก็จะไปทำผมให้เสร็จค่ะ แล้วค่อยมาทาลิปสติกเนาะ เพราะว่าเราต้องทิ้งลิปเราต้องทาลิปมันเนี่ยเพื่อทำให้ปากชุ่มชื่นระดับหนึ่งก่อนที่จะทาลิปสติกได้ เพราะว่าลิปสติกตัวที่เราชอบอ่ะมันจะค่อนข้างเนื้อค่อนข้าง matte ค่ะ ไม่งั้นทาแล้วปากมันจะเป็นขุยเนาะ มันก็เป็นเวรกรรมว่าไม่สามารถที่จะลงลิปมันได้เลยตั้งแต่ก่อนตอนก่อนแต่งหน้าค่ะ ต้องมาลงหลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปทำผมก่อนแล้วค่อยมาทาลิปสติกเนาะ น้องตัวนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าระยะเวลาสั้นๆที่เราทำผมอะค่ะ ก็ทำให้ปากแบบชุ่มชื่น พอทาลิปแล้วปากก็ไม่เป็นขุยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นตัวที่แบบใช้แล้วค่อนข้างชื่นชอบ จริงๆตัวนี้ได้มาจากตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็คือพยายามหาซื้อ <coughs> ตามที่เขานำเข้าที่ต่างๆอะค่ะ แต่ว่าล่าสุดไปดองกี้ก็เห็นว่าเขามีรุ่นนี้ขายแล้วนะคะ ก็คิดว่าถ้าหมดอาจจะแบบว่าไปซื้อที่ดองกี้ดูไม่ยากเย็นแล้วเนาะ ถัดมาจะเป็นพาเลตแต่งหน้านะคะ ที่เป็นที่ชื่นชอบของปีที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ Professional Makeup Ultra Matte นะคะ Shadow Palette นะคะ ตัวนี้ที่ชอบเนื่องจากว่าเนื่องจาก เราเป็นการแต่งหน้าไปทำงานเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสี Neutral ที่ใช้ได้ทุกวันค่ะ จะเป็นโทนน้ำตาลนะคะ ช่วงบนเนี่ยจะเป็นใช้บ่อยหน่อยนะคะ เนาะ เป็นโทนที่แบบแต่งเป็น everyday look ได้นะคะ ส่วนด้านล่างถ้าเกิดมีต้องไปงานนะคะ ก็จะมีสีที่แบบมันเข้มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น palette นี้ palette เดียวค่ะ สามารถตอบโจทย์ในการที่จะแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือว่าแต่งหน้าออกงานต่างๆค่ะ ได้ครบจบใน palette เดียว ตัวนี้ก็เลยเป็น favorite ของปีที่แล้วของเราค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะมาถึงลิปสติกที่เป็น favorite ของเราบ้างเนอะเราจะแบบแต่งหน้าสีค่อนข้างแบบเป็นโทนธรรมชาติอ่อนๆ แต่ว่าจะทาลิปสีค่อนข้างแบบเป็นสีแดงเนอะเพื่อแบบให้หน้าไม่ดูแบบซีเซียวทำให้หน้าดูสดใสนะคะ ก็จะชอบแต่งหน้าโทนแบบนี้ แต่ง makeup เป็น neutral แต่ว่าทาปากแบบสีออกแดงๆอุ่นๆค่ะ ดูสุภาพเนอะก็จะใช้เป็นตัวนี้สไตล์นันดานะคะ สีที่ใช้นะคะจะเป็นสีที่ชื่อว่า Smoke Rose ค่ะ จะออกเป็นสีแดง สีที่ใช้ชื่อว่าสี Smoke Rose นะคะ จะเป็นสีแดงระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะคะ ปกติเวลาทาค่ะ ก็จะ ทาด้านในแล้วก็เกลี่ยขอบออกมานะคะ ให้มันฟุ้งๆค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะสีดูแบบระเรื่อระเรื่อดูเป็นธรรมชาติเนาะ ก็จะแต่งหน้าง่ายๆประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับเครื่องหน้านะคะ ทีนี้จะมาถึง ช่วงตัวกันบ้างนะคะ เนื่องจากเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ จะไม่สามารถใช้ตัว เจลอาบน้ำที่มันค่อนข้างจะมีกลิ่นหอมเยอะมากได้ ที่ผ่านมานะคะ ปีก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะใช้เป็นเดตตอมาตลอดเนาะ แต่ว่ามันก็จะมี คือเดตตอมันมีคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ คือใช้แล้วเนี่ยสิวที่หลังเราเนี่ยมันจะแห้ง นะ แล้วมันก็จะแบบหลุดออกมาเป็นหัวหัวได้เลยค่ะ ตอนนั้นก็คือใช้ต่อเนื่องมาหลายปีแล้วแหละ จนแบบ โอ้อยากแบบได้กลิ่นแบบอื่นบ้างให้แบบมันมีความสดชื่นตอนอาบน้ำบ้างนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นปีที่เราใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Dermapon ตัวนี้นะคะ Dermapon Sunflower Oil Organic pH ห้าจุดห้า Baby Bath for Normal Skin นะคะสบู่อาบน้ำออร์แกนิกสำหรับผิวธรรมดาค่ะ ตัวนี้ก็คือจริงๆใช้มาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วค่ะ ใช้ที่บ้านของคุณย่านะคะ แล้วก็ พอแบบไปเจอที่ shelf ก็แบบเออเราชอบกลิ่น Dermapon ก็เลยเออลองสลับมาใช้กับเดตตอดูเนอะจนปีทั้งปีของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ยังคงใช้ต่อเนื่องมา เพราะว่าเนาะกลิ่นมันค่อนข้างน่ารัก แล้วก็อาบแล้วรู้สึกสดชื่นกว่ากลิ่นเดตตอที่จะดูแบบ เป็นสไตล์แบบว่าเหมือน โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเออปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็จะใช้ Dermapon เป็นหลัก ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องผมกันบ้างค่ะ ก็จะเป็นครีมหมักผมเนาะ เราใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ครูเซตครีมหมักผมโกลคริสตัลนะคะ ผสมสารสกัดทองคำเซรามายสองและเคราตินค่ะ ตัวนี้ถามว่าทำไมถึง ชอบตัวนี้จริงๆราคาถูกมากนะคะ น่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กลิ่นมันแบบหอมมาก หอมแบบ คือเราอะเป็นไมเกรนนะคะ จะใช้อะไรที่แบบ กลิ่นรุนแรงไม่ได้ แต่ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ กลิ่นแบบ หอมแบบคนเป็นไมเกรนยังใช้ได้อยู่ แล้วก็เวลาที่เป่าผมอะค่ะ น้องความหอมของน้องเขาเนี่ยก็จะแบบ ซึมอยู่ในรากในแกนผม ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน คือเต้ยนะคะ เป็นคนดัดผมถาวรนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดัดนานแล้วเนอะ มันก็จะเริ่มคลาย ก็จะมีม้วนผมบ้าง แต่ว่าช่างที่เขาดัดผมให้นะคะ เขาก็จะบอกว่าคนที่ดัดผมกับเขาเนี่ยจะต้องทำทรีทเมนต์ ในส่วนของการทำทรีทเมนต์แกนผมเนาะ หลังจากที่ดัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำให้เลยเป็นอยู่ในเซ็ตโปรโมชั่นของเขานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นร้านไว้ให้นะว่าทำที่ร้านไหน เพราะว่าร้านเนี้ยก็ทำต่อเนื่องมาหลายครั้งแล้วค่ะ เพราะชอบที่ลอนผมดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ คือถูกจริตนะคะ ทำออกมาแล้วมันสวยดูเป็นธรรมชาติเนาะ แต่ที่ร้านเนี่ยเวลาที่เราไปทำเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะดัดได้นะคะ เขาก็จะเช็คสภาพแกนผมด้วยว่าผมเราเนี่ยสามารถดัดได้ไหม แต่ตั้งแต่ที่จองคิวไปทำหลายครั้งแล้วอะค่ะ ของเต้ยเนี่ยก็คือทำได้ทุกครั้งเลย ก็คือแกนผมน่ะค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่แบบสุขภาพ พอใช้ที่จะทำ การดัดผมถาวรได้ แล้วหลังจากที่ดัดแล้วก็ผมไม่ได้เสียเลยนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะจริงๆมันไม่ได้ใช้แค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันใช้ตั้งแต่เราไปทำผมไปทำทรีทเมนท์ที่ร้านหนึ่งแล้วก็เจอน้องตัวนี้แล้วก็ค่อนข้างชื่นชอบก็ถามที่ร้านเขาตรงๆเลยค่ะว่าซื้อที่ไหนเนาะเขาบอกตัวเนี้ยธรรมดามากเป็นแบบครีมหมักผมเคราตินทั่วไปที่ซื้อได้ตามร้านที่เขาขายผลิตภัณฑ์การ ทำผมต่างๆอะค่ะ หาซื้อไม่ได้ยากแต่ตอนนี้ใน Shopee เราก็หาเจอแล้วด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เนื่องจากตอนแรกเราก็กังวลว่าครีมหมักผมที่เราใช้เนี่ยมันค่อนข้างราคาถูกมากเนาะเราก็กลัวว่าเออคือเราเนี่ยค่ะไม่ได้ใช้ครีมนวดผมเลยทุกครั้งที่สระผมก็คือใช้น้องตัวนี้หมักทุกครั้งประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีไม่ได้อบไอน้ำด้วยนะคะแค่หมักหลัง หลังสระผมทุกครั้งเนาะ แล้วก็ตอนที่ไปเช็คสภาพผมเพื่อดัดผมอะค่ะไม่เคยพลาดเลยนะคะก็คือดัดได้ตลอดเลยแต่ว่าที่นั่งแล้วก็จองคิวหลายๆคนมีหลายคนมากเลยค่ะที่ไปก็ต้องผิดหวังเนาะไม่สามารถที่จะดัดผมได้เนื่องจากคุณภาพแกนผมไม่ได้นะคะตัวนี้ก็จะถือว่านอกจากเป็น favorite แล้วก็ยังจะเป็นถูกและดีสำหรับเต้ยด้วยนะคะเพราะว่ามันทำให้ผมเต้ยเนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถจะยังดัดผมได้อย่างต่อเนื่องค่ะ เนาะยังไงถ้าใครมีปัญหาอยู่เนาะใช้แบบ ครีมหมักผมราคาแพงๆอะค่ะ ก็อาจจะลอง หันลองมาใช้ตัวนี้ดูเนอะ เพราะว่าส่วนตัวเราใช้แล้วหนึ่งราคาค่อนข้างถูก กลิ่นน้องหอมนวลละมุนดูดีมาก แล้วก็หลังจากที่ทดสอบคุณภาพผมก่อนการดัดผมแล้วค่ะ ไม่เคยพลาดเลยเนอะ น้องเคราตินตัวนี้ใช้ได้อยู่ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ค่ะ ด็อกเตอร์ Belmeur นะคะ Cica Recover Cream ค่ะ จริงๆตัวนี้เนี่ยเราซื้อมา plan เนี่ยจะทาเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่หน้าก่อนนอนนะคะ แต่ด้วยความที่เนื้อครีมเขานะคะ ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หนักมากเลยค่ะ ทำให้มันเกิดอาการอุดตันค่ะ ถ้าเกิดเราทาที่หน้าเนาะ เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ทาเป็นทาตัวแทนค่ะ ทามือ เพราะว่าในหนึ่งวันเราล้างมือบ่อยมากใช่ไหมคะ มือก็จะมีอาการเหี่ยวแห้ง ข้อศอกเนี่ยเราก็เท้าโต๊ะนั่งทำงานตลอดเวลาเลยค่ะ ก็ทำให้เกิดอาการอ่า ด้านแล้วก็ดำนะคะ ตาตุ่มก็เช่นกัน เป็นคนชอบนั่งขัดสมาธิ กินข้าวก็นั่งขัดสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ก็จะทำให้ผิวบางจุดเนี่ยมันเป็นผิวที่แบบแห้ง ด้านนะคะ ก็ใช้ตัว ด็อกเตอร์ Belmeur ตัวนี้ค่ะ ทานะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือข้อศอกหรือว่า ตาตุ่มอะค่ะ ก็ทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ จากที่แบบแห้งแข็ง ด้านนะคะ ก็ทำให้นุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นค่ะ รอยดำก็ดูจางลงด้วยนะคะ ตัวนี้เข้มข้นดีมาก แล้วก็ ครีมเกาหลีเขาจะให้กลิ่น feeling แบบเป็นสปาสปานิดนึงกลิ่นอ่อนๆนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วก็ชอบแล้วก็สดชื่นมาก ถัดมานะคะ สาวกออฟฟิศซินโดรมจ้ะ คุณ มีสเปรย์อะไรแบบนี้กันอยู่หรือเปล่านะคะ ดิฉันก็มีเป็นคนที่มีปัญหาการปวดคอบ่าไหล่ค่ะ อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นแบบสเปรย์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่ขับรถด้วยค่ะ เวลาไปเที่ยวไหนต่อไหนกับแฟนจะเห็นว่าบางทีไปเที่ยวใกล้บ้างไกลบ้างก็จะดิฉันเป็นคนขับรถค่ะ พอถึงที่หมายแล้วก็จะมีอาการโอ๊ยปวดหลังปวดน่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งอแงไม่อยากจะแบบออกไปเที่ยวต่ออยากจะแบบว่าล้มตัวลงนอนแล้วก็หลับไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์ที่ช่วยแก้อาการปวดน่องได้ ทำให้สามารถ ทำ activity ต่อได้ค่ะ ไปเดินเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยต่อได้ลดอาการงอแงได้นะคะ ตัวนี้ <laughs> อาจจะฟังดูแปลกๆ ลดอาการงอแงได้นะคะ ตัวนี้ ด้วยความที่หัวเขานะคะ จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เวลาที่เราสเปรย์ลงไปตรงช่วงที่เราปวดนะคะ มันก็จะพอยต์ไปที่จุดจุดนั้นได้นะคะ แล้วก็ขวดที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยทำให้พกใส่กระเป๋าได้ง่ายนะคะ ขวดไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะของ อ่า Favorite ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราก็จะเป็นน้ำหอมค่ะ ตัวนี้น้ำหอมชอบมากเลยนะคะ ซื้อต่อเนื่องมาหลายขวดแล้วจริงๆเรานะคะ ไม่ได้เป็นคนที่ใช้น้ำหอมได้หลากหลายกลิ่น เนื่องจากว่าปวดไมเกรนเนาะ เป็นคนปวดไมเกรนค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นใครที่คาดหวังว่าตัวนี้จะแบบเฮ้ยกลิ่นติดแน่นทนนานอาอาจจะไม่ได้แบบติดแน่นทนนานขนาดนั้น แต่ส่วนตัวแล้วก็ติดได้หลายชั่วโมงนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงอยู่ค่ะ แต่ว่าช่วงเย็นแล้วกลิ่นอาจจะไม่ได้แบบรุนแรง เพราะว่าเป็นตัวกลิ่นที่หอมอ่อนๆนะคะ หอมแบบออกสไตล์หวานๆนะคะ ตอนที่ฉีดน้องที่ทำงานก็จะบอกถามตลอดเลยว่าเออพี่เต้ยใช้น้ำหอมของอะไรหรอไม่ไม่ค่อยเคยได้กลิ่นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เวลาที่ได้กลิ่นอันนี้โชยมาก็จะรู้เลยว่าพี่เต้ยเดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนอะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องปวดไมเกรนที่มีกลิ่นเป็นตัวกระตุ้นเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะลองลองไปเทสตัวนี้ดูนะคะ เผื่อว่าจะใช้ได้ค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Favorite Skincare ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้เต้ยด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย